อะไรกูเป็น Builder Man เดี๋ยวกูสร้างเองนะโอ้โห แม่งไอ้กระโดดโตของจริงไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ถ้ามันหยุดตัวโอ้โห โอ้โหโอ้โห
อืม
โอ้โห
อืม
what the fuck โอ้โหกูบอกแล้วมีจงมีเจ็บอ่ะแล้วกูเล่น Builder Man คนเดียวดิมีกับนูบอีกคนนึงอุ้ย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  ไม่ใช่จริงมันน่าเล่นมากเลยนะแบบเนี้ยโอ้โหแต่มันไล่มันไล่ใครมันไล่สุดมันไม่ไล่เพื่อนคนอื่นเลยวะในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมไหมน้องมันชื่อชื่อนี้ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยน skin ด้วยปะ
ใช่แต่แล้วแต่พี่อะแต่น้องใส่น้องใส่ skin อื่นที่ไม่ใช่พวกมันอะ
ขอใส่ skin เดียวกันเลยเอ่ออยู่ไหนวะตัวมันอยู่นี่อ๋อโอเค
นั่นแหละ
โอเค ใช้เลยใช้เลยใช้เลยร้านเมดิซีนบริการขายไก่ตันไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rival map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วยหากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย <laughs> Shedletsky อุ้ยทั้งทีมเลยปะมีอะไร elite ไอตัวส่งพิซซ่าตัวหนึ่งเหรอเราใช้ดีแล้วทำไม skin มันปั่นจังวะ <laughs> อุ้ยเขาอยู่พิซซ่าให้เลยเหรอใจดีจะครับเฮีย
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย มาเล่นไอ้นี่ว่ะมาเล่นไอ้ไมเคิลแจ็คสันอุ้ยลุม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 
เอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูเห็นเขาเข้าเข้าด้วยเลยโอ้โหเดี๋ยวกูปั่นเครื่องให้เดี๋ยวกูปั่นเครื่องจุกไปนะครับเฮีย
นี่อ้า
ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทางนี้กำลังเร่งให้อยู่ทางนี้กำลังเร่งเครื่องให้อยู่แบบว่าพี่ชายชอบเร่งเครื่องเปล่า
มันเห็นกูได้ไงว่ากูแอบซะเนียน
เสร็จหนึ่งเครื่องโอเคงานไววะมาพร้อมเข้าหัวต่อแล้วใครเปิดใครเปิดใครเปิดหาคนเปิดครับ ไม่โดนต้องคนเปิดสักคนนึง อุ้ยไปอุ้ยอุ้ย แล้วฆาตกรเหลือเท่าไหร่อยากรู้มากเลยอ่ะเฮ้ยจะมีไหวปะด้าเฮ้ยดูเลือดเอ้ยทำไมเร่งเพิ่มมาจังวะกินอะไรเข้าไปอ่ะ
กินไก่
เฮ้ยเจอเครื่องแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเร่งอยู่ครับพี่ชายพี่เปล่ากำลังเร่งเครื่องอยู่พี่เปล่ารอแป๊บนึงเฮียรอแป๊บนึงเฮีย ใกล้แล้วใกล้แล้วเรียบร้อยพร้อมลุย
โอ้
เฮ้ยมึงจะแตกเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งแตกน้อง อุ้ยมีคนฟัน
ขอบคุณเพื่อนมาแล้ว
สวยโอ้โหโอ้โห อ่ะ <laughs> มันยืนนิ่งวะ มันมอบแล้วปะเนี่ยมันยืนนิ่งแล้ววะเฮ้ยไม่ไม่ไม่มันหันมาแล้วกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วแล้วตอนแรกจะยืนนิ่ง เฮ้ยมันจะมึงต่อ
เอ้ยอยา
เรามาช่วยเรามาช่วยอุ้ย ตายน้องฟาดเลยบ้องหัวไปทีนึง
นี่นี่
โอ้ย เจสันกูเจ็บปะเนี่ยเจสันกูเจ็บปะเนี่ย มันหามึงต่อนะ ข้างหลัง อ้ากูบอกอยู่ข้างหลัง
อยู่เข้ามา ขึ้นมาตอนไหนขึ้นมาตอนไหนวะ
กูบอกอยู่ข้างหลังชื่อผ่านแล้วแตกเลยผมจะทำให้คุณแตกสลายของจริงว่ะปึ๊บอืมมึงพลาดกูเคกเองอะน้อง
กูหาไม่อยู่
มีเต้นล้อเลียนด้วย <laughs> เฮ้ยโอเคเครื่องหมดแล้วว่ะตอนนี้มีแต่เล่นอย่างเดียวละ ได้เวลากินไก่ได้เวลากินไก่ อุ้
ไม่
ย อุ้ย คนละทีสองทีเจ็บเหมือนกันนะเฮีย ปึ๊บกูหลบฟู้มาดิเดี๋ยวเราเล่นกูกลับเดอะหมุนแน่จริง <laughs> ฮะ จ้า เฮียหนูเดินอะรอกันเยอะนะพี่ชายอืมแล้วก็อืมโอ้ triple kill ยืนไปสามหน่อทันป่าวะห้าวิไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เอเลียนมันไปไหนวะไม่เห็นมาช่วยเพื่อนวะ
เขาต้องเป็นคนส่งพิซซ่าแล้วเขาไปไหนวะเออเดี๋ยวเขาแบบหายตัว
แตก
เฮ้ยคนเราก็ต้องการเสียสละกันบ้างดิน้อง
มาแล้วอัศวินกู
มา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 
เฮ้ยนี่มันด่านเก่า
อู ด่านอะไรวะเนี่ย
เราคิด
ไม่เคยเห็นเลยอุ้ยอุ้ยเปิดแล้วมึงเปิดกูตามมากูโดน
วะ
กูจะเปิดแต่กูโดนเสิร์ฟซะก่อนกูไปแล้วกูเจ็บกูเจ็บโบกินไก่ก่อนเลย
ได้พี่ ไก่เลยเปล่า
เฮ้ยพิซซ่าพิซซ่ามีคนมาส่งพิซซ่าพิซซ่าวู้ thank you นี่มีแต่ support มาคนนึงเว้ย มีคนส่งพิซซ่ามาคนนึงพี่ชายเอาไงพี่เจสัน พี่เจสันเขาแอบอะไรวะเขารอเหรอกูรอคนเปิดเดี๋ยวกูตามใหม่รอบนี้
เฮ้ยเอ้ยทำไร
ฮึบ อ่า
เฮ้ยทำอะไรหนู
ไม่เดินฮึบกูหลบมาดิฮึบ นี่กูหมุนโชว์โอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ทำไงนะอันนี้โจทย์ต้องเป็นอย่างนี้อ๋อโอเคอ้อมหน่อย ไม่ยากไม่ยากโจทย์นี้ไม่ยาก
เฮ้ยไม่ต้องทำพี่เราจะฆ่าผีเราทำอะไรวะ
เอ้ยมันก็คือกับอย่างน้อยมีเครื่องการันตีไงอย่างน้อยว่าเราต้องรอด
เฮ้ยเฮ้ยซิกแซกซิกแซก
สู้ๆครับเฮีย กำลังกำลังไล่ปั่นให้อยู่อุ้ยกูบอกเลยว่าตันนะน้องเฮ้ยโอ้โห โดนของแรงไปล้อเลียนมั้งไง อืมอ้าไม่โดนอุ้ยแล้วไง
เฮ้ย
โอ้โห สอง
ไอ้ช่วยไอ้ช่วยซิกแซก
สองเด็กสองดอก
ซิกแซก ซิกแซก
บอกได้สองดอกไอพี่
ไอ้
อุ้ย
ไอพี่ไก่ก็หมดแล้วไอพี่
แอบเลยเลยเฮ้ยไปหาคนส่งพิซซ่าดิคนส่งพิซซ่าไปไหนหรอวะเฮ้ยอยู่ข้างๆนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาส่งกันแล้ว
โอ้โหแม่งโดนอย่างไกลเลย
อืม โอ้โห จะกินไก่เลย ขอยัดเสียบเสียบ โอ้ไม่มีใครตายเลยว่ะรอบนี้เอาดี โอ้โห โคตรบ้าแล้วสองนาทีเองอะ โคตรไวอะโอ้โห <laughs> ได้เวลาเล่นโคคิด เอ้าทำไมฆาตกรมันเอาไปมันลงมาแค่เนี้ยเอ้า ไอ้กูมาเล่นคูคิดแต่มึงกันมีกันมาเท่านี้หรือ
แกงนั้นออกเซิร์ฟไปหมดแล้วพี่
โอ้โหเอาไปงานไว้นะออกเซิร์ฟตอนกูเป็นเนี้ย แต่กูก็ได้เท่าที่กูมีก็ได้มะ นั่นก็
พี่เก็บไว้น้องกินตอนสุดท้าย
ตาละ
เก็บไว้กูกินตอนสุดท้ายแล้วโปรด
ถ้ามันเหลือเท่านี้กูก็เล่นเท่านี้ก็ได้มาฮึบตะเกิดไม่เดิน อืม น้องกูแต่แทงอะไรไม่อยากตายขนาดนั้นเลยหรือ
พระเจ้า
ไม่อยากตายขนาดนั้นเลยหรืออยากตายขนาดนั้นเลยหรือ
เฮ้ย เอาพี่
อืม
เอ้ยไอ้ขอร้องโอ้โหเลือดเหลือแค่นี้ปล่อยกูเถอะขอร้องเก็บไว้กูกินเพื่อคอนเทนต์อันดีงามได้โปรด
ตาย
โปรด
แตก อืม
อ้าว
ไม่มีไม่มีคำว่าปานีน้องไม่กูเล่นฆาตกรแล้วอ่ะ เฮ้ยอ้าวมันไม่เขกกูหรอ เขกดิ โอเค แตกตายนะมึงลาก่อนเก็บไอ้นุ๊กไว้ตัวสุดท้ายเพราะไอ้นุ๊กมันจะเล่นง่าย นั่นแหละสาเหตุที่กูเก็บไอ้นุ๊กไว้แล้วกูไม่เลือกที่จะไม่เก็บมึงอะ ตาย เดี๋ยวลาลานะไอ้โบเฮ้ยอย่ามาได้กูมึงเป็นแจ็คสันไหนนางหืม ตัวนึงอยู่ไหนโอเคมันปั่นเครื่องอยู่มันยังไม่รู้มันจะตาย พี่ชายจะไปไหนล่ะพี่พี่จะกินอะไร พี่จะกินอะไรกินน้ำยาวิ่งไวหรือ หืมพี่ชายจะไปไหนพี่พี่ชายตรงยาวนี้ผมดักเกิดก่อนนะปะไม่โดนอุ้ยแล้วคนนี้เขาจุกเอานะเนี่ย คนนี้สตรีมหน้าได้ด้วยนะเอาเรื่องจัดแล้วมันทำไมหรือ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา หยุดวิ่งก่อนฮึบ
เฮ้ย
มึงจูเก่งเหรอ ไอ้นูบ จะไปไหนไอ้จูเก่งเหรอ ฮึบอืมมีชะลอเหรอ ชะลอรอความตายหรือเปล่าคำเฮีย ปะไม่โดนดักเกิดตรงนี้ ทำไมมันลอยอย่างนั้นล่ะเนี่ยตายเหมือนกัน
เซ็งว่ะ
โอ้เสียดายอะตีเมื่อกี้มันออกไปแล้วโอ้ว่าจะได้คอนเทนต์แบบอยากลอง อยากลองล่าหน่อยอะเสียดายจังเสียดายจัง
พักพักครับพอใจแล้ว